สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน Google Sheets นะวันนี้คำสั่งที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือคำสั่ง importxml คำสั่ง importxml นะครับ ก็คือคำสั่งที่จะดึงข้อมูลจากไฟล์ที่เป็นเว็บนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของ XML HTML CSV TSV หรือไม่ก็ฟีดข่าวพวก RSS ต่างๆนะครับ สามารถดึงเข้ามาใช้งานในตัว Google Sheets ของเราได้ รูปแบบคำสั่งนะครับที่นำมาใช้งาน รูปแบบคำสั่งก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า importxml แล้วก็ตัว option ที่จะใส่เข้าไปให้กับคำสั่ง importxml นะครับ ก็จะมี URL ของเว็บนะครับ เราจะให้เข้าไปที่เว็บอะไรนะครับ แล้วก็ XPath query อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัว query หรือตัวที่ค้นข้อมูลนะครับ เหมือนคำค้นนั่นเองนะครับ ที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลในหน้าเว็บนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูข้อมูลที่เราจะดึงมาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ชื่อว่า TMDB นะในเว็บ TMDB นะครับ ก็จะมีข้อมูลของภาพยนตร์ต่างๆนะสมมุติมีภาพยนตร์แบบนี้ เราอยากได้ข้อมูลจากหน้าเว็บนะครับ จากหน้าเว็บตรงนี้เข้าไปใช้งานใน Google Sheet ของเรานะครับ ถ้าเราดูนะครับในมุมมองของผู้พัฒนาระบบหรือดูซอสของตัวหน้าเว็บนะครับ คลิกขวาดู View Source Page ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีคำสั่ง HTML มากมายเลยนะครับที่เขาเขียนขึ้นมา เช่น เราอยากรู้นะครับว่าอยากได้ข้อมูลที่เป็นชื่อภาพยนตร์นะครับ ชื่อภาพยนตร์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวแท็กเหล่านี้นะครับดึงเป็นตัวดึงนะครับที่จะดึงเข้าไปใช้ในตัว spreadsheet ของเรานะครับเมื่อเราเปิด Google Sheet ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง importxml นะครับ กดแท็บหรือกด enter ก็ได้นะครับ กรณีที่เราไม่อยากพิมพ์ให้หมดนะครับแล้วก็จะต้องใส่นะครับตัว option แรกก็คือ URL ของเว็บใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเลือกที่หน้าเว็บแล้วก็ copy URL ของเว็บ เสร็จแล้วก็มาใส่ในโค้ดนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือเป็นแท็กที่เราต้องการนะครับแท็กที่เราต้องการจะใส่ข้อมูลลงไปในการค้นหานะครับ เช่นเราต้องการจะค้นหาแท็กที่เป็นลิงก์นะครับ ก็คือ a ใช่ไหมครับแท็กที่เป็นลิงก์อันนี้ต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนเว็บมาในระดับหนึ่งนะครับนะเพื่อที่จะสามารถดึงแล้วก็เข้าใจตัวแท็กของภาษา HTML ได้นะครับ แล้วทีนี้สมมุติว่าต้องการค้นหานะครับในตัวแท็กลิงก์นะครับ มันมีเยอะใช่ไหมครับ มีหลายตัวนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เราจะเห็นว่าอ๋อมีตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในแท็กลิงก์เนี่ย มีตัวเรียกเขาเรียกว่าเป็น property ตัวหนึ่งชื่อว่า title ใช่ไหมครับ เราอยากดึง title ของลิงก์ออกมานะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเป็น property ที่อยู่ภายในตัวแท็กสำคัญนะครับ เราก็ต้องใส่ at เข้าไปนะแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวแท็กใหญ่นะครับ อันนี้เป็น property ที่อยู่ภายในแท็กนั้นนะครับ ก็มีเครื่องหมาย at เข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ enter นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ นี้ก็จะได้ title ที่มาจากแท็กลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็จะได้ข้อมูลมานะครับที่ตัว spreadsheet ของเรานะครับ ถ้าเราอยากได้ที่เป็นลิงก์ล่ะนะครับ เราไม่อยากได้ title นะครับ เราอยากได้แท็กที่เป็นลิงก์นะครับ ขอ copy มาแล้วก็มาแก้เลยนะครับ เพื่อความเร็วนะครับ อันนี้เราบอกว่าอยากได้ตัวที่เป็นลิงก์นะครับ เราก็ต้องไม่ add title ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไป add ตัวนี้ใช่ไหมครับนะลิงก์นะครับ h reference นะครับเราก็เอามาใส่แทนตรงนี้นะครับ enter ปุ๊บนะครับก็จะได้ตัว reference ที่เป็นลิงก์นะครับ ลิงก์ที่อยู่ในภายในเว็บนะครับออกมานะแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราอยากได้เฉพาะตัวที่เป็นลิงก์ที่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น header นะครับเราก็สามารถจะกำหนดได้แบบนี้นะครับ importxml นะครับ ตามด้วย URL ของเว็บนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแท็กที่เราต้องการใช่ไหมครับ แท็ก h2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ภายใน h2 ก็จะมีแท็กนะครับ แท็กที่ชื่อนะครับว่า link นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ slash a นะครับ ปิดวงเล็บนะครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมานะครับว่า ตัวชื่อภาพยนตร์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในระดับ header ที่2นะครับนะก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับประยุกต์ใช้กับความต้องการของผู้ใช้แต่ละคน สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำคำสั่ง importxml ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับการใช้งาน Google Sheets นะครับ สวัสดีครับ